สยบฟ้าพิชิตปฐพีบทที่หกสิบสอง ราชครูแห่งต้าถังใหญ่โตนักหรือ สภาพจิตใจของเหยียนเซ่อตอนนี้ย่ำแย่สุดขีด มันจ้องหวงเฮ่อเจี้ยวโซ่ตาเขม็งกล่าวด้วยท่าทีข่มขู่ ยังไงพวกเจ้าสารศึกษาก็เอาหนิงเชียไปไม่ได้ หวงเฮ่อเจี้ยวเซ่อเลิกคิ้วย้อนถาม อาจารย์อาแม้แต่ท่านเองยังต้องการมันแล้วอาศัยอะไรมาห้ามพวกเรา เหยียนเซ่อแผดเสียงลืมตัว ก็เจ้าเด็กนั่นมีพรสวรรค์เหมาะกับการฝึกยัน แล้วทั่วทั้งแผ่นดินนี้ยังจะมีใครมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นอาจารย์มันมากกว่าข้า หวงเฮ่อเจี้ยวโซ่กล่าวยิ้มแย้ม ต้องเป็นเพียงยอมยันเทวะเท่านั้นหรือที่จึงจะมีคุณสมบัติเป็นอาจารย์มัน เช่นนั้นไม่เป็นไรสารศึกษาเราจะหาจอมยันเทวะออกมาสักสองสามคนคิดว่าน่าจะพอได้อยู่น้ำเสียงสบายๆเหมือนกำลังพูดว่าน่าจะพอขุดหัวไชเท้าจากสวนหลังบ้าน ออกมาได้สักสองสามหัวอย่างไรอย่างนั้น จริงอยู่จอมยันเทวะเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในปฐพี แต่สารศึกษาก็ไม่ใช่สารที่ธรรมดา กระทั่งว่าตัวคนพูดเองก็เป็นจอมยันเทวะคนหนึ่ง ขุมกำลังของสารศึกษานั้นยากจะอย่าง นอกจากแคว้นเทพแห่งซีเหลงแล้วยังจะมีที่ใดในโลกล่าเทียบเคียงได้ เยนเซอร์ถึงกับเสิร์กไปแต่ก็ยังยืนกรานหัวชนฝา ถึงอย่างไรข้าก็เป็นคนเห็นมันก่อนพวกเจ้าอย่าหมายว่าจะแย่งไปได้ หวงเฮ่อเจี้ยวโซ่ถอนใจเฮือก อาจารย์อาท่านมีทั้งคุณสมบัติและบารมีสูงส่งอย่าทำตัวไร้เหตุผลแบบนี้ได้หรือไม่ เฮ้ยเจ้าดูสารรูปข้าสิวันๆเอาแต่ขลุกอยู่ในสำนักคณิกา ทั่วทุกรูขุมขนมีแต่ความสกปรกตรงไหนบ้างที่ดูมีคุณธรรมบารมีสูงส่ง อาจารย์อาต่อให้วันนี้ท่านเหยียดหยามตัวเองดูถูกตัวเองทุ่มเททุกอย่างจนหน้าตาศักดิ์ศรีไม่เหลือหรอก็ไม่มีประโยชน์อันใดดอก หวงเฮ่อเจี้ยวโซ่กล่าวตัวด้วยสีหน้าจริงจัง ต่างฝ่าบาทและท่านราชครูแม้กระทั่งเจ้านิกายกับต้าเสินกวนทั้งหลายอาจจะหลงกลท่าน แต่สารศึกษาเราไม่หลงกลท่านแน่นอน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างจอมยันเทวะทั้งสองฟังดูเหมือนพวกอันธพาลทะเลาะวิวาทกันด้วยเรื่องไร้สาระ แต่ด้วยฐานะของพวกมันต่อให้เป็นเรื่องไร้สาระเพียงไร ก็กลายเป็นเรื่องที่ดูจริงจังขึ้นมาได้บรรยากาศภายในห้องจึงเปลี่ยนเป็นตึงเครียดขึ้นมา ทันใดนั้นชินอ๋องหลี่เพ่ยเหยียนก็หัวเราะกล่าวแทรกขึ้นให้หนิงเชวียทำการถอนตัวขอเพียงมันถอนตัวจากผู้มีคุณสมบัติเข้าเรียนในชั้นสอง ทั่วทั้งแผ่นดินจะมีใครกล้ากล่าวประณามสารศึกษา หวงเฮ่อเจี้ยวโซ่ขมวดคิ้วถาม เพราะเหตุใดหนิงเชวียจึงจะยอมถอนตัว หลี่เพ่ยเหยียนไม่ได้ตอบในทันที กลับหันไปถามเหยียนเซ่อ ต้าซือข้าอยากรู้ว่าหากหนิงเชวียกลายเป็นศิษย์ของท่านได้เข้าฝึกฌานในเฮ่าเทียนฝ่ายใต้ ท่านกับท่านราชครูมีแผนจะทำอย่างไรกับมัน ย่อมให้ความเอ็นดูดุจลูกหลานสอนมันทุกอย่างจนหมดกระเป๋า หวีเพ่ยเหยียนหันไปบอกหวงเฮ่อเจี้ยวโซ่แบมือกล่าวยิ้มแย้ม พวกเรารู้ดีว่าท่านราชครูไม่มีสิทธิที่เก่งกาจเซ่อต้าซือก็ไร้ผู้สืบทอดถ้าหากหนิงเชวียเข้าสู่เผ่าเทียนไฟใต้ ขอเพียงมันตั้งใจฝึกฌานกอบกับมีต้าซือทั้งสองทุ่มเทจิตใจฟูมฟัก ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นว่าที่ราชครูคนต่อไปของต้าถังเราอนาคตที่สดใสรุ่งเรืองแบบนี้ มันมีหรือจะไม่ยินยอม ในที่สุดหวงเฮ่อเจี้ยวโซ่จึงค่อยเข้าใจในจุดมุ่งหมายที่หลี่เพ่ยเหยียน ถามเหยียนเซ่อมันจ้องตาชินอ๋องพลางนึกในใจว่า กระบวนท่านี้ของท่านช่างไร้กาจนัก ถ้าหากหนิงเชวียถูกคำว่า ว่าที่ราชครูแห่งต้าถางทำให้จิตใจไหวหวั่น ตัดสินใจถอนตัวออกจากชั้นสองเช่นนั้นสถานศึกษายังจะหาเหตุผลอะไร ไปแย่งคนกับเผ่าเทียนไฟใต้ ก่อนหน้านี้เหยียนเซ่อเป็นฝ่ายถอยเพื่อรอโอกาสลุก แล้วก็ลุกเพื่อถอยมาฝ่ายเดียวตลอด ยามนี้เฟิ่งสุย หมุนเวียนเปลี่ยนข้างกลายเป็นทางด้านสถานศึกษาต้องถอยมารอโอกาสลุกบ้าง เพื่อถ่วงเวลาคิดหาวิธีรับมือหวงเฮ่อเจี้ยวโซ่จึงกล่าวว่า ไม่ว่าหนิงเจียจะมีความคิดเห็นอย่างไรต้องสอบถามความเห็นของอาจารย์สถานศึกษาทุกคนก่อน มิเช่นนั้นเรื่องนี้จะไม่กลายเป็นเด็กเล่นขายของไปหน่อยหรือ หมายเหตุเฟิ่งสุย หมายถึงหวงจุ้ยผู้แปล รุ่งอรุณท้องฟ้าเพิ่งจะสว่างหนิงเฉวียก็ได้สติขึ้นมา เห็นแสงอ่อนๆส่องเข้ามาทางหน้าต่างคำนวณดูก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้สลบไปนานสักเท่าใดมันลุกเดินไปที่โต๊ะยกกาใบใหญ่ที่ใส่น้ำชาไว้เต็มขึ้นดื่มอักอัก จิตใจค่อยกระปรี้กระเปร่าขึ้นอักโขพอกวาดตามองสำรวจรอบๆก็เห็นว่านี่สมควรจะเป็นห้องพักของสถานศึกษา มันเดินไปที่ประตูยื่นมือผลักออกไปช้าๆแสงอรุณอันอบอุ่นพุ่งใส่หน้าจนต้องหรี่ตาลง แล้วจู่ๆมันก็ต้องยืนตัวแข็งทื่อเหมือนตอไม้ ประสบการณ์ขึ้นเขาที่กินเวลาตั้งแต่เที่ยงยันดึกอันเต็มไปด้วยความยากลำบากและเจ็บปวดทรมาน ช่วงเวลาของความทุกข์สุขพบเจอ และพลัดพรากที่หวนกลับมาให้ได้รับรู้รวมถึงทุ่งร้างอันมืดมิดกับความฝันแปลกๆเหล่านั้นผุดขึ้นในห้วงสมองของมันอีกครั้ง เราขึ้นไปถึงยอดเขาเราได้เข้าเรียนชั้นสองหนิงเฉียจ้องแสงสว่างอย่างจังงัง เมื่อนึกว่าตนได้ผ่านอะไรและได้ทำอะไรมาบ้าง ใบหน้าก็ผุดรอยยิ้มแปลกๆคล้ายไม่อยากเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริง นึกถึงก้าวสุดท้ายของการขึ้นสู่ยอดเขานึกถึงการตัดสินใจเลือกบนทุ่งร้าง วันอดสายหน้ายิ้มไม่ได้สงสัยว่าใครกันหนอที่จัดฉากภาพลวงตาเอาไว้ให้มันเลือก แงนหน้าหัวร่อเดินออกจากบ้านคนอย่างข้าไหนเลยจะดักดานไร้ความก้าวหน้าไปตลอดชีวิตหนิงเฉียพึมพำกับตัวเองก่อนเดินออกไปเงยหน้ารับแสงตะวัน แต่แล้วสายตาพลันเหลือบเห็นที่ด้านนอกนั้นยืนไว้ด้วยคนกลุ่มหนึ่ง และต่อจากนั้นมันก็ต้องพบกับการตัดสินใจที่ยากจะเป็นพิเศษอีกเรื่องหนึ่ง หมายเหตุแปลงมาจากโคลงของหลี่ไปกวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถังที่ว่า แงนหน้าหัวร่อเดินออกจากบ้านคนอย่างข้าไหนเลยจะไร้จิตปฏิฐานยิ่งใหญ่ ผู้แปล ตอนนี้เจ้ายังไม่ได้เป็นศิษย์ชั้นสองยังมีโอกาสถอนตัวเพื่อเลือกทางเดินอีกทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก็เป็นทางที่ยอดเยี่ยมเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นเส้นทางสายนี้ยังถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่า เจ้าจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังสถานแผ่นดิน ชินอ๋องหลี่เพ่ยเหยียนพูดจบก็ยกชาขึ้นจิบช้าๆสายตาที่ดูง่วงงุน เพราะอดนอนมองหนิงเฉียที่ยืนเงียบกริบอยู่ตรงหน้าเกลี้ยกล่อมต่อไปว่า ตามความเห็นข้าเจ้าสมควรเลือกทางเดินที่สองเพราะเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงความสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักกับแคว้นซีหลิง แม้ว่าต้าถังเราไม่เคยครั่นคร้ามใครและไม่ยอมก้มหัวแก่แรงคุกคามจากภายนอก แต่การให้องค์ชายหลงชิ่งเข้าเรียนชั้นสองของสถานศึกษาเป็นข้อตกลงที่องค์จักรพรรดิทรงมีกับอาสมเทพ ขอเพียงเจ้าถอนตัวออกจากการแข่งขันสถานการณ์น่าอึดอัดที่คนจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่ก็จะคลี่คลาย แรงกดดันที่ต้าถังได้รับก็จะน้อยลงเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกๆฝ่ายหลี่เพ่ยเหยียนเห็นหนิงเฉียเอาแต่ยืนก้มหน้าเงียบก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ เป็นราษฎรต้าถางการแบ่งเบาปัญหาให้กับบ้านเมืองเป็นเรื่องที่สมควรกระทำอีกทั้งยังมีเหตุผลสำคัญอีกข้อที่ข้าต้องการให้เจ้าตรึกตรองดู เยนเซอร์ต้าซือคือจอมยันเทวะมันถึงกับยอมลดตัวทำเรื่องบ้าๆบอๆไร้เหตุผล ก็เพื่อนำตัวเจ้ากลับไปเป็นศิษย์แค่นี้ก็ดูออกแล้วว่ามันให้ความสำคัญต่อเจ้าเพียงไร วันหน้าจะบ่มเพาะเจ้าอย่างทุ่มเทจิตใจเพียงไรสิบกว่าปีหลังจากนี้เจ้าอาจจะกลายเป็นจอมยันเทวะ ที่มีฐานะสูงส่งในใต้หล้ากลายเป็นความหวังอันเจิดจ้าของเฮาเทียนฝ่ายใต้ ราชครูหลี่ชิงซานมีศิษย์เพียงแค่สองคนแต่ไม่ได้เรื่องทั้งคู่ มันให้ความเคารพต่อเหยียนเซอร์ต้าซือศิษย์พี่เป็นอย่างยิ่ง ไม่แน่ว่าอาจจะรับเจ้าเป็นศิษย์ด้วยก็ได้ นอกจากนั้นจอมยันเทวะ มีความหมายต่อนิกายเฮ่าเทียนฝ่ายใต้เพียงไรตัวมันเองรู้ดีที่สุด หนิงเฉียสีหน้าสงบนิ่งแต่ในใจกลับหวั่นไหวไม่น้อยที่มันเป็นเพียงศิษย์สถานศึกษาธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีความโดดเด่น เป็นคนขายอักษรลายพู่กันในซอยเล็กๆของเขตนครตะวันออกที่ไร้ความหมาย ไม่น่าเชื่อว่าบัดนี้กลับกลายเป็นขนมเซาปิ้ง โรยงาหอมหวนชวนกินที่สถานศึกษากับเฮ่าเทียนฝ่ายใต้แย่งชิงกัน หนำซ้ำยังถูกมองว่าเป็นความหวังอันเจิดจ้าของเฮ่าเทียนฝ่ายใต้อีกด้วย คำว่าความหวังอันเจิดจ้านี้คิดแล้วชวนให้หัวสมองพองโต นี่ควรเป็นคำที่ใช้กับองค์ชายหลงชิ่งเท่านั้นไม่ใช่หรือ ข้ารู้ว่าเจ้ากับองค์หญิงสี่มีความเกี่ยวข้องกันไม่เลว หลี่เพ่ยเหยียนกล่าวโน้มน้าวด้วยเสียงนุ่มนวล ตัวข้าเองก็สามารถให้คำมั่นสัญญาว่าหากเจ้ายอมแบ่งเบาความยุ่งยากให้กับราชสำนัก ทางราชสำนักจะตอบแทนความดีความชอบของเจ้าอย่างงามอีกทั้งข้าจะถือได้ว่า ได้ติดค้างน้ำใจเจ้าครั้งหนึ่งวันหน้าเมื่อเจ้าก้าวเข้าสู่ด่านโลกชะตากลายเป็นจอมยันเทวะแล้ว ตำแหน่งราชครูแห่งต้าถางคนต่อไปจะต้องเป็นของเจ้าอย่างแน่นอน ชั้นสองของสถานศึกษาเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมวิเศษสุดก็จริงแต่หากหันมอง กลับไปมองประวัติศาสตร์ศิษย์ชั้นสองที่สามารถทิ้งชื่ออยู่ในแผ่นดินได้มีอยู่สักกี่คน แต่ถ้าเจ้าได้เป็นราชครูแห่งต้าถางต่อให้ผ่านไปนับพันปี ก็จะยังมีคนจดจำชื่อแท้ของเจ้าได้ ว่าที่ราชครูคนต่อไปของต้าถังอย่างนั้นหรือหนิงเสวี่ยคล้ายเห็นทางเดินสีทองเป็นประกายทอดยาวอยู่ตรงหน้า ตกลงควรจะละทิ้งชั้นสองติดตามจอมยานเทวะเยียนเซอร์เล่าเรียนวิชาเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่ง ราชครูแห่งต้าถางในอนาคตหรือว่าจะเข้าเรียนในชั้นสองติดตามจอมปราชญ์ เรียนรู้การฝึกฌานอันยอดเยี่ยมพิสดารนี่เป็นทางเลือกที่ตัดสินใจได้ยากจริงๆยากยิ่งกว่าการตัดสินใจเลือกในทุ่งร้างเสียอีกหนิงเฉียมองชินอ๋องรู้ดีว่าขอเพียงตนพยักหน้าอนาคตก็จะโชติช่วงชัชวาล เชื่อว่ามันจะติดตามจอมยานเทวะวันหน้าก็จะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งราชครูแห่งต้าถังได้จริงๆถ้าถ้าคนที่เสนอเงื่อนไขเหล่านี้ไม่ใช่คนผู้นี้ไม่แน่ว่ามันอาจจะพยักหน้ารับปากก็ได้ ตีเพ่ยเหยียนเห็นแววต่อต้านในดวงตาอีกฝ่ายก็พอจะเดาออกว่ามันเรื่องอะไร ใบหน้าจึงเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงมือขวากำแน่นกล่าวเสียงห้วน นี่คือโอกาสที่ราชสำนักมอบให้ตามคำบัญชาของเฮ่าเทียน หากเจ้าไม่รับไม่แน่ว่าอาจถูกเฮ่าเทียนกำจัด ไม่ต้องสงสัยนี่คือการข่มขู่อย่างเปิดเผยแม่หนิงเฉวียตัดสินใจเลือกชั้นสองของสถานศึกษาไปแล้ว แต่มันยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ยังต้องถูกกฎระเบียบมากมายพันธนาการไว้ จึงไม่อาจ ไม่กระทำการอย่างละมุนละม่อมมันประคองมือคารวะอย่างสุภาพกล่าวว่า ถ้าน้องถึงอย่างไรข้าน้อยก็คือศิษย์สถานศึกษาร่ำเรียนในนี้มานานหนึ่งปี ย่อมมีความผูกพันทางจิตใจหากจะให้แบ่งเบาปัญหายุ่งยากของราชสำนักข้าน้อยย่อมเต็มใจ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสถานศึกษาด้วย มีคนบางคนโยนแรงกดดันในการตัดสินใจใส่บ่าหนิงเชวียเพื่อหลีกเลี่ยงการไปกระตุ้นโทสะของสถานศึกษา ทว่าคนที่ดูเหมือนเปิดเผยตรงไปตรงมาแต่แท้ที่จริงแล้วฉลาดเกมโกงไม่ไว้หน้าใครอย่างหนิงเชวีย มีหรือจะยอมแบกรับภาระนี้มันแค่พูดสั้นๆไม่กี่ประโยค ก็โยนแรงกดดันกลับไปยังฝ่ายตรงข้าม ส่วนเรื่องที่ว่าสถานศึกษาจะตัดสินใจสละตนทิ้งแล้วรับองค์ชายหลงชิ่งเข้าเรียนในชั้นสองหรือไม่นั้นหนิงเชวียไม่กังวลมันกับหลุยหวีมีมุมมองในเรื่องนี้ค่อนข้างเหมือนกัน จอมปราชญ์ยังไม่กลับแคว้นไม่มีใครในสถานศึกษากล้าตัดสินใจโดยพลการ และลึกๆในใจมันยังมีความคิดว่าถ้าหากแม้แต่แรงกดดันจากราชสำนัก สถานศึกษายังไม่มีปัญญารับมือยอมส่งตนให้แก่เฮ่าเทียนฝ่ายใต้เช่นนั้นมันจะล้างตัวอยู่ในสถานที่เยี่ยงนี้ทำไม ไปเป็นราชครูแห่งต้าถางมิสุขสำราญกว่าหรือ ที่มันกับหวีหวีคิดนั้นไม่ผิดเพียงแต่ความคิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริง มักจะสวนทางกันอยู่เสมอใครจะคาดคิดว่าในหมู่อาจารย์ของสถานศึกษา มีอยู่หลายคนที่มีใจรักเสียดายต่อผู้มีพรสวรรค์อย่างองค์ชายหลงชิ่ง นอกจากนั้นอาจารย์ทุกคนก็ใช่ว่าจะเป็นชาวถางเสียทั้งหมด บรรยากาศยามรุ่งอรุณภายในห้องพักอาจารย์กลับเดือดพล่านไปด้วยเสียงถกเถียง จอมปราชญ์ยังไม่กลับทุกคนจึงกล้าแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่ ต่างคนต่างความคิดจึงหาบทสรุปไม่ได้สักที เฉาจือเฟิงผู้เจี้ยวโซ่วิชาจารีตธรรมกล่าวกดจัด โอ้คนส่วนใหญ่คิดว่าสถานศึกษาของพวกเราโกงการสอบในครั้งนี้ข้าไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ รู้แต่เพียงว่าองค์ชายหลงชิ่งเดินออกจากกลุ่มหมอเป็นคนแรก แล้วเพราะเหตุใดจึงต้องหยุดอยู่กับที่เป็นเวลานานจนกลายเป็นต้องเดินเข้าสู่การทดสอบช่วงสุดท้ายพร้อมกับหนิงเชวียระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฉาจือเฟิงเป็นอาจารย์มากอาวุโสของสถานศึกษา คำพูดของมันย่อมมีน้ำหนักอยู่หลายส่วนทุกคนในห้องแม้จะรู้ว่า มันมาจากแคว้นเยี่ยนจึงอาจทำใจไม่ได้ที่องค์ชายหลงชิ่งพ่ายแพ้ แต่คำถามของมันก็กระตุ้นความสงสัยขึ้นในหมู่อาจารย์จนอาจารย์ บางท่านถึงกับคิดไปว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เซียนเซิงทั้งหลายบนเขา จะเล่นลูกไม้อะไรจริงๆหญิงชราในชุดเสื้อคลุมสีฟ้ามือถือไม้กวาดมองดูผู้คนที่กำลังถกเถียงกันตรงหน้าเหมือนมองคนปัญญาอ่อนกล่าวว่า เถียงกันทำไมให้มากเรื่องใครขึ้นยอดเขาก่อนก็รับคนนั้นเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมต้องทำให้สลับซับซ้อน เฉาจือเฟิงหมู่นี้เจ้าแล่นไปฉางอันทุกวันเพื่อพบองค์ชายของเจ้าพอกลับมาก็น้ำพุกน้ำตาไหลปลาบปลื้มว่า มันคือความหวังในการฟื้นฟูแคว้นเยี่ยนแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องอันใดกับสถานศึกษาเราเฮ้อ ข้าไม่ทนฟังแล้วขอตัวก่อน นอกจากเจียวโซ่หญิงกิตติมศักดิ์วิชาคำนวณจะผละไปแล้วยังมีอาจารย์ที่ทุ่มเทจิตวิญญาณให้กับการเรียนการสอน ไม่ยอมให้เรื่องทางโลกมารบกวนจิตใจทยอยลุกตามไปอีกทำให้จำนวนคนน้อยลง ทว่าการถกเถียงกลับยิ่งดุเดือดรุนแรงขึ้น อาจารย์หลายคนคิดว่าข้อเสนอของราชสำนักสามารถทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจ แล้วเพราะเหตุใดจึงไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยหรืออยากจะล่วงเกินขุมกำลังทุกฝ่ายเพียงเพราะหนิงเฉวียคนเดียว ก่อนเฉาจือเฟิงจะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาอีก ประตูก็ถูกผลักเปิดดังเอียดใบหน้าน้อยๆสีชมพูเปล่งปลั่งยื่นเข้ามา สองตาดำขลับกวาดมองทั่วห้องอยู่หลายตลบก่อนหดคอกลับ ผ่านไปอีกครู่หนึ่งเด็กรับใช้ในห้องหนังสือท่าทางสดใสมีชีวิตชีวา ติดจากขี้อายเจ้าของใบหน้าสีชมพูเมื่อครู่ก็เดินเข้ามา เด็กน้อยมองบรรดาอาจารย์ทั้งหลายก่อนถามเสียงเบาราวกับเสียงยุงว่า นายน้อยของข้ามีเรื่องอยากถามพวกท่านดังนั้นจึงใช้ให้ข้ามา เหล่าอาจารย์ในห้องรู้ฐานะของเด็กน้อยดีจึงถามเสียงนุ่มนวล เสียนเซิงสองมีข้อสงสัยอันใดหรือ วันนี้พอนายน้อยของข้าตื่นขึ้นมาพบว่ายังมีคนที่ไม่มีอะไรจะทำจำนวนมาก มาเดินกล่าวอยู่ที่ก็อารมณ์เสียเป็นการใหญ่ เด็กน้อยเบิ่งตาสุกใสมองไล่ใบหน้าอาจารย์แต่ละคนก่อนกล่าวต่อว่า ดังนั้นจึงต้องการถามท่านอาจารย์ทุกคนว่าเพราะเหตุใดผ่านไปตั้งหนึ่งคืนแล้วจึงยังไม่ติดประกาศสักที แล้วคนที่ไม่มีอะไรทำพวกนั้นทำไมยังอยู่ที่นี่หรือว่าอยากจะให้นายน้อยเชิญพวกมันกินข้าว ถูกตั้งคำถามเช่นนั้นคนในห้องก็มองหน้ากันเลิ่กลั่ก พวกมันรู้ดีว่านิสัยของศิษย์พี่รองนั้นแปลกประหลาดอยู่บ้าง แต่จะอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าจะเหิมเกริมจนถึงกับ จัดเอาชินอ๋องก็เหยียนเซ่อต้าสือเข้ารวมอยู่ในกลุ่มคนไม่มีอะไรจะทำด้วย เฉาจือเฟิงชำเลืองมองแวบหนึ่งก็ตอบว่า ยังไม่เป็นที่แน่นอนว่าผู้ผ่านการทดสอบเป็นผู้ใดจึงไม่สามารถติดประกาศได้ มันรู้ว่าคำตอบนี้จะต้องทำให้ฝ่ายไม่พอใจจึงเตรียมจะอธิบาย แต่เด็กน้อยพอฟังจบก็หันกายวิ่งจูดออกไปเสียก่อน การถกเถียงในห้องดำเนินต่อไปทว่าผ่านไปไม่นานก็มีเสียงดังเอี๊ยดขึ้นอีกครา ใบหน้าเด็กน้อยตอนนี้เปียกชื้นไปด้วยเหงื่อเห็นได้ชัดว่าวิ่งมาอย่างเร็วจีมันกล่าวทุกคนว่า นายน้อยถามว่าอันใดเรียกว่ายังไม่เป็นที่แน่นอนว่าผู้ผ่านการทดสอบเป็นผู้ใด คราวนี้เฉาจือเฟิงขึ้นเสียงไม่พอใจ อะไรเรียกว่าไม่เป็นที่แน่นอนนะหรือยังไม่แน่นอนก็คือยังไม่แน่นอนหนิงช่วยขึ้นถึงยอดเขาได้ก่อนองค์ชายหลงชิ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ มีคนจำนวนมากสงสัยว่าคนบนเขาจะโกงในเมื่อคนทั่วไปไม่ยอมรับแล้วจะติดประกาศได้อย่างไร เด็กน้อยมองมันอย่างมึนงงพอได้สติก็ร้องอ้อและหันตัววิ่งจากไปไม่ทราบว่ามันฟังคำพูดของเฉาจือเฟิงเข้าใจหรือไม่ ภายในห้องเงียบกริบทุกคนต่างนั่งรอเลิกถกเถียงเพราะรู้ว่าอีกไม่นานเด็กรับใช้ของศิษย์พี่รองจะต้องวิ่งกลับมา จริงดังคาดประตูถูกผลักเปิดเด็กน้อยเบิกตาโตถามเฉาจือเฟิงว่า นายน้อยถามว่าใครไม่ยอมรับ เฉาจือเฟิงตะลึงอึ้งมองแก้มใสๆและสีหน้ามึนงงสงสัยของเด็กน้อยและก็หาคำเลี่ยงไม่ได้ และไม่อยากอ้างถึงบุคคลภายนอกจึงสะบัดแขนเสื้อตอบเสียงดังว่า ว่าเองเด็กน้อยร้องอ้อขยับเท้าจะวิ่งอีกครั้งแต่แล้วก็นึกถึงคำสั่งที่นายน้อยกำชับมาได้ จึงเกาศีรษะถามเขินๆว่า ขอเรียนถามว่าท่านคือใคร ข้าคือเฉาจือเฟิง เฉาจือเฟิงตอบและย้อนถาม ถามทำไม เพราะนายน้อยต้องการรู้ว่าใครไม่ยอมรับ ตอนจบหันกายวิ่งจุดกลับไป ประตูถูกผลักเปิดอีกครั้งเด็กน้อยยืนพิงประตูหอบหายใจกล่าวกับเฉาจือเฟิงว่า นายนายน้อยบอกว่าเฉาจือเฟิงอดหัวเราะไม่ได้ส่ายหน้าถามว่า นายน้อยของเจ้าบอกเอาว่าอะไร หลังกลืนน้ำลายเหนียวหนึบเด็กน้อยก็กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง นายน้อยบอกว่าสถานศึกษาไม่เคยแบ่งแยกเรื่องชนชั้นเปิดกว้างต่อผู้มีความสามารถทั้งแผ่นดิน เฉาจือเฟิงเจ้าเป็นชาวเยี่ยนดังนั้นจึงเอ็นเอียงเข้าข้างหลงชิ่ง ข้าไม่ตำหนิเจ้าแต่เจ้าต้องจดจำเอาไว้ว่าเจ้าคืออาจารย์วิชาจารีตธรรม เปิดเรียนวันแรกเจ้าสอนศิษย์ว่าอย่างไรตกลงจารีตประเพณีของสถานศึกษาคืออะไร คำพูดเหล่านี้ถูกท่องออกมาจากไหลลื่นเด็กน้อยประเดี๋ยวเลิกคิ้วประเดี๋ยวแค่นเสียง แสดงออกถึงความไม่พอใจเห็นได้ชัดว่าลอกเลียนท่าทางของศิษย์พี่รองขณะพูด ดูไปแล้วทั้งน่ารักทั้งน่าขบขันเป็นอย่างยิ่ง ทำเอาพวกอาจารย์หัวเราะกันครืนแต่รอยยิ้มบนใบหน้าเฉาจือเฟิงกลับหายวับ มันข่มโทสะถามว่า เสียนเซิงสองคิดจะพูดอะไรกันแน่ เฉาจือเฟิงเจ้าเคยสอนในห้องเรียนมาแล้วจารีตประเพณีของสถานศึกษาคือกฎระเบียบ กฎระเบียบก็คือดูว่าใครมีกำลังที่จะกำหนดกฎระเบียบ เด็กน้อยยังคงสีหน้าเย็นชาปั้นปึง ท่านจอมปราชญ์กับศิษย์พี่ใหญ่ออกไปท่องเที่ยวยังต่างแดนสถานศึกษาตอนนี้ข้าใหญ่ที่สุด ดังนั้นข้าไม่สนว่าเจ้าจะยอมรับหรือไม่รีบนำประกาศไปติดเดี๋ยวนี้ เฉาจือเฟิงตั้งตะลึงอยู่นานพอรู้สึกตัวเขารีบสะบัดแขนเสื้อแค่นเสียงว่า วางอำนาจบาตรใหญ่แบบนี้จะให้คนยอมรับได้อย่างไร เด็กน้อยไม่รู้ว่านี่ก็คือการระบายอารมณ์เข้าใจว่าคือคำถาม จึงขยับเท้าจะวิ่งออกไปแต่แล้วจู่ๆก็ชะงักทางหนึ่งตบมือ ทางหนึ่งโห่ร้อง นายน้อยเดาออกว่าท่านจะพูดแบบนี้จึงให้ข้าบอกกับท่าน สีหน้าเฉาจือเฟิงดูขัดตายิ่งขณะฟังเด็กน้อยบอกต่ออย่างยิ้มแย้มข้าไม่ต้องการให้คนยอมรับข้าต้องการให้คนเชื่อฟัง มีอาจารย์คนหนึ่งทนไม่ได้ที่เห็นเฉาจือเฟิงต้องเสียหน้าแบบนี้จึงกล่าวขึ้นว่า ต่อให้ไม่สนใจพระประสงค์ขององค์จักรพรรดิไม่สนใจความคิดของเหยียนเซอร์ต้าซือราช ท่านราชครูแห่งต้าถังหรือแคว้นซีหลิงแต่เรื่องนี้จะต้องให้ความเคารพต่อการตัดสินใจของนิชเวเองด้วย ผ่านไปครู่หนึ่งประตูถูกผลักเปิดอีกครั้งอาภรณ์ของเด็กน้อยตอนนี้เปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ มันยกแขนเสื้อขึ้นซับตามหน้าผากรอจนลมหายใจเป็นปกติค่อยถ่ายทอดวาจาของนายน้อยออกมา ให้ความเคารพต่อการตัดสินใจของหนิงเชวียหรือ ทำไมข้าต้องทำด้วยส่วนราชครูแห่งต้าถัง พูดถึงตรงนี้เด็กน้อยก็เชิดคางแหลมหลือกตาใส่เพดานห้อง แค่นเสียงออกทางรูจมูกเล็กๆเลียนแบบท่าทางองอาจถือดีของบุรุษบนเขาได้อย่างน่ารักน่าชังเป็นอย่างยิ่ง ใหญ่โตนักหรือไง บนลานโล่งบริเวณหน้าผาหลังเขาสนเขียวแผ่กิ่งก้านงอกงาม เมฆขาวไหลเลื่อนคลอเคล้าริมหน้าผายืนไว้ด้วยคนสองคน หนึ่งสวมชุดนักพจน์เก่าสกปรกอีกคนสวมหมวกโบราณรูปทรงประหลาดประหลาด ศิษย์พี่รองหันมามองเหยียนเซอร์ด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกกล่าวเสียงเข้มว่า ถึงกับกล้ายื่นมือมาแย่งลูกศิษย์ไปจากอาจารย์ข้าว่าแต่เป็นเจ้าต่อให้เป็นเจ้านิกายเฮ่าเทียนแห่งซีหลิงก็ยังไม่มีน้ำหนักพอ เหยียนเซอร์หัวเราะเสียงพิกล เจ้ารองของสถานศึกษาก็ยังคงเป็นเจ้ารองที่ทะนงถือดีที่สุดวาจาช่างขัดหูนัก แต่ข้าอายุมากกว่าจึงไม่คิดจะถือสาหาความประมือกับเจ้าหลีกเลี่ยงให้ใครนินทาเอาได้ว่ารังแกผู้เยาว์ แต่ต่อให้จอมปราชญ์อยู่ที่นี่ข้าก็ยังจะยืนกรานเอาตัวเจ้าหนุ่มหนิงเชวียไปให้ได้หรือไม่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดหากพวกเจ้า ทำให้ข้าไร้ผู้สืบทอด ศิษย์พี่รองมองมันพลางยิ้มเยาะ ขุดคุ้ยหาข้ออ้างมามากมายทำไมหากไม่ใช่แก่เฒ่าจนเลอะเลือนก็ควรจะจำได้ว่า ไม่ว่าจะนับตามศักดิ์ทางอาจารย์หรือนับทางผีผีลำดับอาวุโสของข้าล้วนสูงกว่าเจ้า ในเมื่อคิดจะแย่งคนไปจากมือข้าก็ต้องประมือกันสักคราแล้ว บอกว่าไม่ก็ไม่เหยียนเซ่อจ้องหมวกทรงประหลาดบนศีรษะอีกฝ่ายก่อนกล่าวเหน็บแนมว่า ที่นี่คือถิ่นของเจ้าข้าไม่โง่พอที่จะลงมือเสียอย่างเจ้าก็ไม่มีทางลงมือกับข้าก่อน ส่วนเรื่องของหนิงเชียจะอย่างไรก็ต้องดูท่าทีของมันด้วยมาติดตามข้าไปข้ากับศิษย์น้อง รับประกันว่าวันหน้ามันจะได้เป็นราชครูแห่งต้าถังคนต่อไปกว่าหมกตัวอยู่แต่บนเขาวันๆรบราอยู่แต่กับเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง ของบรรดาศิษย์พี่อย่างพวกเจ้าเป็นไหนๆ ศิษย์พี่น้องเหลือกตาขึ้นมองท้องฟ้า ราชครูแห่งต้าถังใหญ่โตนักหรือไรยังไม่ใช่วันๆถูกขนาบโดยพวกสกุลหลี่กับพวกพจน์เท่างมงายคร่ำครึ้วของซีหลิงหรอกหรือ แต่ไหนแต่ไรมาราชครูแห่งต้าถังมีศักดิ์ศรีสมเป็นราชครูเสียที่ไหนก็แค่สะใภ้น้อยที่ถูกรังแก แต่ไม่กล้าร้องไห้คนหนึ่งเท่านั้น